หนังสือพุทธวจนะ หมวดธรรมปฐมธรรม การปรินิพพานของตถาคต เหตุการณ์ช่วงปรินิพพาน สารีบุตรมีสมณพราหมณ์พวกหนึ่งกล่าวอย่างนี้ เห็นอย่างนี้ว่า ชั่วเวลาที่บุรุษนี้ยังเป็นหนุ่ม มีผมดำสนิท ประกอบด้วยความหนุ่มแน่น ตั้งอยู่ในประถมวัย ก็ยังคงประกอบด้วยปัญญาอันเฉียบแหลม ว่องไว อยู่เพียงนั้น เมื่อใดบุรุษนี้แก่เฒ่า เป็นผู้ใหญ่ ล่วงกาลนาน ผ่านวัยไปแล้ว มีอายุแปดสิบปี เก้าสิบปี หรือหนึ่งร้อยปี จากการเกิดเมื่อนั้น เขาย่อมเป็นผู้เสื่อมสิ้นจากปัญญาอันเฉียบแหลมว่องไว สารีบุตร ข้อนี้เธออย่าพึงเห็นอย่างนั้น เรานี้แล ในบัดนี้เป็นคนแก่เฒ่า เป็นผู้ใหญ่ ล่วงกาลผ่านวัยมาแล้ว วัยของเรานับได้แปดสิบปี สารีบุตร ธรรมเทศนาที่แสดงไปนั้น ก็มิได้แปรปรวน บทพยัญชนะแห่งธรรมของตถาคต ก็มิได้แปรปรวน ปฏิภาณในการตอบปัญหาของตถาคต ก็มิได้แปรปรวน สารีบุตร แม้ว่าเธอทั้งหลายจักนำเราไปด้วยเตียงน้อย สำหรับหามคนทุพพลภาพ ความแปรปรวนเป็นอย่างอื่นแห่งปัญญา อันเฉียบแหลมว่องไวของตถาคตก็มิได้มี สารีบุตร ถ้าผู้ใดจะพึงกล่าวให้ถูกให้ชอบว่า สัตว์มีความไม่หลงเป็นธรรมดา บังเกิดขึ้นในโลก เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขแก่มหาชน เพื่ออนุเคราะห์โลก เพื่อประโยชน์ เพื่อความเกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ดังนี้แล้ว พวกนั้นพึงกล่าวซึ่งเราผู้เดียวเท่านั้น ลำดับนั้น พระอานนท์ผู้มีอายุได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วลูบคลำทั่วพระกายของพระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่ พลางกล่าวถ้อยคำนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้อนี้น่าอัศจรรย์ข้อนี้ไม่เคยมีมาก่อน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บัดนี้ชวีวันของพระผู้มีพระภาคไม่บริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนแต่ก่อนและพระกายก็เหี่ยวย่นหย่อนยาน มีพระองค์ค่อมไปข้างหน้า อินทรีย์ทั้งหลายก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไปหมด ทั้งพระจักษุ โสตะ คานะ ชิวหา กายะ อานนท์ นั่นต้องเป็นอย่างนั้นคือ ความชรามีซ่อนอยู่ในความหนุ่ม ความเจ็บไข้มีซ่อนอยู่ในความไม่มีโรค ความตายมีซ่อนอยู่ในชีวิต ชวีวันจึงไม่บริสุทธิ์ผุดผ่องเสียแล้ว และกายก็เหี่ยวย่นหย่อนยาน มีตัวค่อมไปข้างหน้า อินทรีย์ทั้งหลายก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไปหมด ทั้งตา หู จมูก ลิ้น กาย ดังนี้ พระผู้มีพระภาคครั้นตรัสคำนี้แล้วได้ตรัสข้อความนี้เป็นคำกาบกลอนอีกว่า โธ่เอ๋ยความแก่อันชั่วช้าเอ๋ย อันทำความน่าเกลียดเอ๋ย กายที่น่าพอใจ บัดนี้ก็ถูกความแก่ย่ำยีหมดแล้ว แม้ใครจะมีชีวิตอยู่ตั้งร้อยปี ทุกคนก็ยังมีความตายเป็นที่ไปในเบื้องหน้า ความตายไม่ยกเว้นให้แก่ใครๆมันย่ำยีหมดทุกคน อานนท์บัดนี้เรามีสติสัมปชัญญะ อาปรงอายุสังขารแล้วณปาวาละเจดีย์นี้ พระอานนท์ได้สติจึงทูลขอให้ดำรงพระชนชีพอยู่ด้วยอิทธิบาทภาวนา กับหนึ่งหรือยิ่งกว่ากับ ทรงปฏิเสธ อานนท์อย่าเลยอย่าวิงวอนตถาคตเลยมิใช่เวลาจะวิงวอนตถาคตเสียแล้ว พระอานนท์ทูลวิงวอนอีกจนครบสามครั้งได้รับพระดำรัสตอบอย่างเดียวกันตรัสว่าเป็นความผิดของพระอานนท์ผู้เดียวแล้วทรงจาระในสถานที่สิบหกแห่งที่เคยให้โอกาสพระอานนท์ในเรื่องนี้แต่พระอานนท์รู้ไม่ทันสักครั้งเดียว อานนท์ในที่นั้นๆถ้าเธอวิงวอนตถาคตตถาคตจักห้ามเสียสองครั้งแล้วจักรับคำในครั้งที่สาม อานนท์ตถาคตได้บอกแล้วไม่ใช่หรือ ว่าสัตว์จะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น สัตว์จะได้ตามปรารถนา ในสังขารนี้แต่ที่ไหนเล่า ข้อที่สัตว์จะหวังเอาสิ่งที่เกิดแล้วเป็นไป มีปัจจัยปรุงแต่งแล้วมีการแตกดับเป็นธรรมดา ว่าสิ่งนี้อย่าชิบหายเลยดังนี้ย่อมไม่เป็นฐานะที่มีได้เป็นต้น สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นคนหนุ่มคนแก่ทั้งที่เป็นคนพาลและบัณฑิต ทั้งที่มั่งมีและยากจนล้วนแต่มีความตายเป็นที่ไปถึง ในเบื้องหน้า เปรียบเหมือนภาชนะดินที่ช่างหม้อปั้นแล้วทั้งเล็กและใหญ่ ทั้งที่สุกแล้วและยังดิบ ล้วนแต่มีการแตกทำลายเป็นที่สุดฉันใดชีวิตแห่งสัตว์ทั้งหลายก็มีความตายเป็นเบื้องหน้าฉันนั้น วัยของเราแก่ง่อมแล้วชีวิตของเราริบหรี่แล้ว เราจะละพวกเธอไป สรณะของตัวเองเราได้ทำไว้แล้วภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงเป็นผู้ไม่ประมาทมีสติ มีศีลเป็นอย่างดีมีความดำริอันตั้งไว้แล้วด้วยดีตามรักษาซึ่งจิตของตนเถิดในธรรมวินัยนี้ภิกษุใดเป็นผู้ไม่ประมาทแล้ว จักละชาติสงสารทำที่สุดแห่งทุกข์ได้